สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ การทาสี ทั้งผนังและทาสีห้อง ว่ามีลำดับขั้นตอนอย่างไร นะครับ เพื่อนๆมืออาชีพ ถ้าผ่านเข้ามาก็ผ่านไปได้นะครับ อันนี้สำหรับมือสมัครเล่น วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่จับลูกกลิ้ง ทาสีห้องของผมเองนะครับไม่เคยมีประสบการณ์ในการทาสีมาก่อน ครับก็เนื่องด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้ นะครับช่างก็ติดงานกันเยอะแยะมากมายหรือว่าการเดินทางก็ลำบากนะครับในสถานการณ์โควิด ที่รุมเร้าประเทศไทยอยู่แบบนี้เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไป ชมการทาสีห้องของผมว่าขั้นตอนมีอย่างไร นี่ในยุคสถานการณ์ บ้านเมืองไปไหนก็ลำบากช่างก็หายาก นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เดี๋ยวจะมาทาสีห้อง นะครับทำเองลุยเองเลย นะครับก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือในลูกกลิ้ง นะครับมีขนาด ตัวนี้7นิ้วกับ10นิ้วมี2ขนาดเลย ต่อด้ามอันนี้ผมใช้ท่อ PVC นะครับใช้ท่อ PVC ต่อ เดี๋ยวมันยาวเกินไปเดี๋ยวเราก็จะตัดทิ้งซะหน่อย นะครับ ให้มันใช้ได้พอดี ถ้าเบาดีเดี๋ยวลองใช้ถ้าไม่แข็งแรงก็เปลี่ยนได้ จากนั้นก็ทำการขัด พื้น นะครับจะได้เอาฝุ่นเอาก้อน ดินกรวดทราย ที่ค้างอยู่หน้าพื้นผิวนะครับทำความสะอาดซะก่อน เราก็ขัดพื้นทำความสะอาดพื้นผิวก่อน นะครับ เวลามีเศษปูนหรือว่าเศษ ของที่เรามันค้างอยู่เราจะได้ขัดมันออกนะครับเวลาทาสีจะได้เรียบ แต่ก็ทาให้ทำความสะอาดซะก่อนนะครับ ครับนี่เป็นการ ลงสีรองพื้น ในส่วนพื้นที่แรกที่ต้องทาให้เสร็จซะก่อนก็คือส่วนของ ฝ้าเพดาน เสร็จจากทาสีฝ้าเพดานต่อไปก็เป็นการทาสีผนังห้อง เพื่อนๆเห็นว่าในส่วนที่เราไม่ต้องการให้สีเปื้อนเช่นวงกบของประตู แบบนี้ หรือว่าระหว่างช่วงเหล็กเราจะเล่นสีอีกแบบนึง สีปูน กับเหล็กก็คนละแบบกันเพราะฉะนั้นเราต้องกัน นะครับไม่ให้เราทาสีเลอะไปในส่วนที่เราไม่ต้องการเราก็ต้องเซฟส่วนนี้ไว้ ผมใช้นี่เลย ครับ เทปกาวใส แปะไป ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีกระดาษกาวหนังไก่ก็จะดีที่สุดครับเพราะว่าเวลาติดแล้วจะแกะออกง่าย เราก็ติดกันเรียบร้อย และในส่วนของ ด้านนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่า ลูกกลิ้งเราไม่สามารถสอดเข้าไปข้างในได้เราก็ทา ปลายด้านข้างไว้ซะก่อนทำแบบนี้ นะครับก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวจะทำให้ชมครับ ลูกกลิ้งที่ผมใช้นี้มีขนาด 10 นิ้ว ก็สามารถลงถังได้เพราะเป็นถังใหญ่ นะครับแต่ผมจะใช้กระบะมันจะได้รีดสะดวกสบายกว่า ส่วนท่อด้ามต่อเนี่ยไม่ต้องไปซื้อนะครับใช้ท่อ PVC ผมใช้ 3.4 นิ้ว นะครับผมก็เวลาเรามาเจาะเพื่อนๆก็ดูใช่ไหม ฝน PVC ยัดเข้าไป แล้วก็เอาไขควงสกรู ยึดให้แน่นครับ ก็ได้แล้วข้อดีของเขาคือเวลา เราทาสีเห็นไหมครับเวลาเขาสปริงตัวเนี่ย ท่อ PVC จะไม่แข็งเลยนะพอสปริงตัวพอเราเลื่อนขึ้นเขาก็พร้อมที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลง เราจะไม่เปลืองแรงนะครับเหมือนช่วย แอบซอร์บ ซอฟแรงของเราได้ด้วยพร้อมก็ลุยไปเลยครับ ครับก่อนที่จะ ทาสีนะครับในส่วนที่เรากันได้เราก็กันด้วยกระดาษกาวหนังไก่ตัวนี้ได้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็น ประตูทางเข้า และในส่วนของเหล็กกับปูนเหมือนกันเราจะไม่ให้สี มาโดนเหล็กด้านข้างนี้ นะครับเราก็เอากระดาษกาวหนังไก่แปะรอบไว้ได้เลย เห็นไหมครับ นี่เป็นการกัน เราก็สามารถทาสีได้อย่างสบายใจ เห็นไหมครับวงกบของประตูทั้งหมดเลยเราก็แปะ เป็นกระดาษกาวหนังไก่เวลาแปะเราก็แปะให้ สนิทไว้ด้านนี้ด้านนี้เราไม่จำเป็นต้องให้สนิทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็แกะออกเดี๋ยวกาวหนังไก่จะละลายติด จะทำให้ลำบาก นะครับในส่วนบนเราไม่ให้สีเลอะไป นะครับกระดาษกาวหนังไก่ก็ช่วยเราได้ทั้งสองด้านเลยไหมครับ เวลาวาง ลูกกลิ้งแปลงสีด้านข้าง นะครับเราก็จะวางไม่ให้ กินจนเลยไปในส่วนนู้นเราแปะชั้นเดียวแถบเดียวก็พอนะครับ เวลา ลากลูกกลิ้งก็ค่อยๆลากขึ้นลงแบบนี้ได้เลย ก็ถือว่า สีเราก็ไม่เลอะ เราก็ได้งานที่ พอใจ เป็นการทาสี รองพื้น นะครับอันนี้รองพื้นก่อนเดี๋ยวสีจริงลงอีกที ในส่วนกระบะถาดใส่สีก็ ซื้อมาซะด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาเราเอาสีจากตัว กระบะเนี่ยมันจะสะดวก มันจะง่ายดีกว่าออกจากถังเดี๋ยวเผื่อความสกปรกลงไปในถังสีเราใช้ไม่หมด มันก็จะ ให้คุณภาพที่ ต่ำลง นะครับเพื่อนๆในยุค สถานการณ์หาช่างลำบาก ก็สามารถทาสีเองได้ นะครับเพราะว่าถ้าเราทาเองเราจะให้ละเอียด เรียบร้อยแค่ไหนเราให้ได้หมด นะครับเราจะรองพื้น ระดับไหนเราก็จัดการได้เลย ครับ ซื้อสี จะเอาสีอะไร สั่งให้เขาผสมให้ได้ นะครับ ในส่วนพื้นที่ที่ ช่างฉาบไม่ได้ฉาก เราก็สามารถบดขยี้ ลงไปได้อย่างเงี้ยครับสีเราก็สามารถกินพื้นที่เข้าไป ได้ตลอดแนวเวลาเรามองก็ สวยงาม มองแล้วก็สบายตา อันนี้เป็นสีชั้นแรกสีรองพื้นก่อนทาภายนอก นะครับภายนอกภายในใช้สีน้ำ นี่เป็นการทาสีนอกประตูครับ เป็นสีภายนอก อยู่นอกประตูอันเดียวกัน นะครับ
รองพื้น
สีรองพื้นก่อนแต่งหน้าใช่ไหม
เหมือนผู้หญิงก็ต้องรองพื้นก่อน แต่งหน้าทับ
ครับในส่วนด้าน พื้นเรากลัวมันเลอะแต่พื้นนี่ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับกลัวมันเลอะก็เอา กระดาษกาว มาแปะซะก่อนมาเอา กระดาษลัง รองไว้นะครับเดี๋ยวว่าสีมันจะหล่นมาใส่ไม่ใช่กระดาษกาวขออภัย พูดเพลินไปหน่อยเพราะว่า เห็นคนทาสีแล้วเราก็เหนื่อยแทนนะ ครับนี่เป็นการทาสีภายนอก ยังอยู่ในขั้นตอนของสีรองพื้นอยู่นะฮะ ก็ไล่เก็บให้หมด เห็นไหมในส่วนของ ขอบเหล็กวงกบประตู เราจะเห็นว่าเรากันด้วย กระดาษกาวหนังไก่ระมัดระวังซักก็ทาง่าย เพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดู ครับ เราก็จะได้ พื้นที่ ได้งานออกมา เป็นที่พอใจไม่เลอะ ครับเป็นการทาสีรองพื้น ด้านล่างก็สุดแปลง สุดลูกกลิ้ง ที่กลิ้งทาสีพอดี สำหรับสีรองพื้น ทาครั้งเดียวก็พอ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะได้ลงสีจริงกันเลย นั่นกระบะใส่สี เป็นถาดใส่สบายๆทาสีง่าย สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะ ทาสีจริงนะครับหลังจากที่ ทั้งตัวฝ้าเพดานผนัง ลงสีรองพื้นไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะใช้วันนี้เป็นคิวของสีจริงเลย นะครับ ถ้ามีกระดาษก็รองพื้นไว้ก่อนก็ได้ นะครับจะได้กันเวลาสีเดี๋ยวเราจะทาเพดานก่อน สีจะได้ไม่หยดลงข้างล่าง นะครับก็มีหยดบ้างไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพื้นเนี่ยเราจะปูกระเบื้อง นะครับปูกระเบื้องเรียบร้อยนั่นเป็นขั้นตอนสุดท้าย นะครับสีวันนี้จะลงสีจริง ตอนนี้ยังไม่ต้องผสมมันเนาะ โอเค
คนแล้วใช่ไหม โอเค
เวลาเอาขึ้นข้างบน ฝ้า สัมผัสเบาๆก่อนนะครับเพราะว่าช่วงแรกนี่สีมันจะเยอะ เดินหน้าไป ก็กลับมาเนี่ย แล้วก็เพิ่มการ แรงกดเพิ่มลงได้ เพราะว่าสีเริ่ม น้อยลงจากลูกกลิ้ง อย่าให้ช่วงรอยต่อ แห้งเร็วเพราะงั้นเดี๋ยวจะเป็นก้อนเลยนะต้องรีบเก็บ ก็สามารถเพิ่มน้ำหนักกดได้ เพื่อนๆเห็นรอยสีที่อยู่เนี้ยเราจะปล่อยให้แห้งนะฮะ เราก็ต้องรีบเก็บเขาก่อน จะได้ความเรียบเสมอกัน ฝึกฝน ชุบ สีสักครั้งสองครั้งก็คล่องแล้วครับ โอเค ตอนนี้กำลังลงสีจริง เพื่อนๆครับ หลังจากทาสีรองพื้น ทั้งภายในภายนอกหนึ่งรอบ จากนั้นก็ทาสีจริง นี่เป็นการลงสีจริงครั้งที่หนึ่ง ซึ่งสีจริง จะทาทั้งหมด2รอบทั้งในและนอกเช่นกันครับ ใช้บาทาเหยียบไว้ในกระดาษมันเลื่อนนะ กระดาษมันเลื่อนออก เทคนิคเหยียบกระดาษ คือไม่ได้ตั้งใจ action นะกระดาษที่มันจะเลื่อนมันเลื่อนออกมาเราก็เหยียบดันมันเข้าไว้นั่นเอง ไม่เจตนา เดี๋ยวหาว่าท่าทาง ไม่สวยแล้ว โอเคไหม พอยอมได้นะ ขอเก็บข้างบนนิดนึง พื้นที่ส่วนที่ลูกกลิ้งเข้าไม่ถึงก็ใช้พู่กัน ไล่เก็บ สีจะได้เรียบเสมอกันครับ ครับนี่เป็นสภาพสี ทั้งภายในภายนอก ที่ทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ เรียบเนียนสวยงาม ฝ้าเพดานก็โอเค นะครับ นั่นแมลงมาจับแล้ว ให้ดูสีด้านผนังนี้ด้วยนะ ก็โอเคนะครับสำหรับการทาสีด้วยมือของตนเอง ถือว่าเป็นการทาสีครั้งแรก นะครับก็ถือว่าประทับใจได้รายละเอียด ตามที่ ชอบใจเพื่อนๆสามารถ ลงมือทำเองได้ สุดท้ายนี้ต้องขออวยพรให้เพื่อนๆ โชคดี มีชัย ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ในกระเป๋าสตางค์ก็มีเงินใช้ ไม่ขาดมือ ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ